ก่อนเข้าตลาดปลาเดี๋ยวแวะร้านเจ๊จือก่อนนะครับ พอดีพี่หนันว่าจะมาดูเต่า โอ้โห อาบน้ำแช่น้ำสบายใจ
ตัวร้อนอยู่เลย
โอ้โห ญี่ปุ่นเต็มตะกร้าเลย เพียบเลย แบบนี้แช่น้ำไว้แล้วก็มี
อาจจะดู
วันนั้น
อะไร
มีคนคอมเมนต์ถามหมาน้ำไม่รู้จะจือเอาเข้ายัง อ้าวร้องทำไม โอ้พันขอนแล้วขึ้นอีกทาง ใช่ไหมเขาปิดกล่องไว้ถ้าหมาน้ำส่วนใหญ่จะอยู่นั่นไงจริงๆด้วย นี่ไง
ใช่ใช่
หมาน้ำเข้าแล้วนะครับร้านเจ๊จือ เขาต้องปิดควบคุมอุณหภูมินะครับให้เย็นจะมีขวดความเย็นเขาเรียกขวดน้ำแข็ง เนี่ยเขาต้องใส่ขวดน้ำแข็งเอาไว้นะครับควบคุมอุณหภูมิ ก็ตอนนี้จะมีสีเผือกใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ ทำไมเห็นสีเดียวกล่องเมื่อกี้ก็สีไหน น่ะเหมือนกันเลย
มาน้ำนี่ราคาส่ง
อ๋อนั่นไง
ไอ้จอยราคาส่งเท่าไหร่อะหมาน้ำอะ มันมีไหม
เห็นมีสองสีนะครับ
เข้ามาอาทิตย์นี้หรือเปล่าคะ
อะไรนะ
เพิ่งเข้ามาอาทิตย์นี้หรือเปล่า
ไม่เจออยู่ร้านในอ่ะ
เมื่อกี้สอบถามราคาเจ๊จือให้แล้วนะครับ มีอยู่2ราคานะครับสีขาว 1,200 สีเหลืองสีดำ1,000นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นสีดำเลยนะผมเห็นแต่สีขาวกับสีเหลืองเนาะ ก็คือเนี่ยครับสีขาว 1,200 สีเหลือง 1,000นี่นะครับวิธีการเลี้ยงถ้าไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ก็เจ๊จือบอกว่าต้องควบคุมอุณหภูมิให้เย็นนะครับ ใครที่จะเลี้ยงต้องเข้าใจวิธีการเลี้ยงด้วยนะครับ นี่ไงสีดำ เหลือเจ๊บอกว่าเหลือแค่นิดเดียวแสดงว่านี่แหละเหลือแค่3ตัวนะครับสีดำ แต่คิดว่าในท้องตลาดน่าจะมีแล้วแหละน่าจะกระจายไปอยู่หลายร้านแล้ว สีดำสำหรับร้านเจ๊เหลือ3ตัวเนาะ ยกให้ดูแล้วกันถ้างั้น ใครสนใจมาดูได้เลยนะครับ ร้านเจ๊จือนำเข้าแล้ว มองตรงนี้ไม่ชัด กล่องด้วยแหละกล่องเป็นสีขุ่นๆหน่อยๆเย็นจนขึ้นไอหมดเลย
จริงแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้
<laughs> อ๋อยังไม่เปลี่ยนน้ำด้วยให้กินเนื้อกุ้งนะครับ เจ๊ให้กินเนื้อกุ้งนะครับ
กุ้งกับหนอนแดงแช่แข็ง
อ๋อเจ๊เลี้ยงหนอนแดงแช่แข็งกับเนื้อกุ้ง
แดงแช่แข็ง เลี้ยงไม่ยากนะเพราะหนอนแดงเราก็มีขายทั่วไป
อาหารหาง่ายครับแต่ว่าต้องควบคุมอุณหภูมิแต่ถ้ามีห้องแอร์ก็สบาย
อ่า สบายเลยเขาอยู่ได้สบาย เขาอยู่เย็น
ตอนนี้มี3สีใช่ไหม
อืม
ที่เจ๊ว่าคือมีสีดำสีขาวแล้วก็สีเหลือง
จ้ะ
เหมือนกันหมดนะครับทุกกล่อง โอเคนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาหมาน้ำมีแล้ว นี่ ชี้เป้าร้านเจ๊จืออยู่ด้านหน้าเลย